สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ เช้านี้จะพามาชมอีกหนึ่งต้นนะคะ My Garden ชื่อกุหลาบนะคะ ไม่ใช่ อันนี้สวยหอมดอกใหญ่ วันนี้นางเริ่ม เริ่มแย้มมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ปีนี้ถือว่าดีงามค่ะ สีขาวออกชมพูนิดๆประมาณนี้นะคะ ดอกใหญ่มากแล้วก็สวยหอมนะคะ ความใหญ่ของดอกอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ถึง ถึงกี่เซนนะ สิบห้า หรือเปล่าเขียนไว้นะคะ แต่ดอกใหญ่จริงๆค่ะ แล้วก็หอม นี่ค่ะ ตอนนี้เริ่มบานแล้วนะคะ นี่แตกมาเยอะเลย อันนี้เป็นกิ่งตาบอดที่เราเด็ดยอดนะคะ แล้วมันก็จะแตกมาแบบนี้ กิ่งตาบอดนี้มีทั้งเด็ดทิ้งแล้วก็มีทั้งเก็บไว้นะคะ มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์จะมีสองแบบนะคะ กิ่งตาบอด คือถ้ากิ่งใหญ่ๆเก็บไว้มีประโยชน์ ถ้ากิ่งเล็กๆก็ไม่มีประโยชน์ เด็ดทิ้งนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราเด็ดแล้วมันก็จะแตกมา พอแตกมามันก็จะมีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่อนะคะ ดอกไม่ใหญ่ก็จริงแต่ว่ายังไงก็ดอก ถ้าเราเด็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือจากกิ่งตาบอดนะคะ เด็ดตรงนี้ เด็ดตรงนี้แล้วมันจะแตกมา นี่กิ่งตาบอดนะคะ เพราะว่าเป็นกุหลาบทรงพุ่มเราเด็ดได้ค่ะ จากกิ่งตาบอดนะคะ ปีนี้ถือว่าดีงามค่ะ ดีงามแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจมาก ที่แน่ๆคือแตกกิ่งกระโดงมาด้วย วันนี้ลมแรงมากนะคะ อากาศอยู่ที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ องศานะคะ มีแดดก็จริงแต่ว่าลมแรงนะคะ อ่า เดี๋ยวหนูให้ดูไกลๆเลยนะคะ ต้นนี้ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านต้นเดียวนะคะ ปลูกมาหลายปีแล้วนะ น่าจะห้าถึง ห้าปีหกปีได้แล้วมั้ง ปลูกเป็นรุ่นแรกๆของบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่มุมนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ด้านล่างนั่นเป็นมาร์กาเร็ตนะคะ สีชมพู นี่ค่ะ สวนเราไม่ได้กว้างไม่ได้ใหญ่แล้วก็ <laughs> ทำแบบว่าเป็น โซนๆไปประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ มาดูโคนต้นกันค่ะ นี่ยอดแดงๆเพียบเลยนะคะ ช่วงเด็ดกิ่งตาบอดของหนูก็ช่วงเอ่อต้นเดือนเมษานะคะ เดือนสี่นั่นแหละค่ะ อันนี้หนูเคยถ่ายลงอยู่นะว่าหนูเด็ดกิ่งตาบอดยังไงแบบไหน นี่ค่ะ ยอดแดงๆงามๆเนี่ย เด็ดทิ้งตัดทิ้ง ปีที่แล้วตัดทิ้งเยอะมาก นี่ค่ะ อันนี้นี่ชื่อกุหลาบนะคะ My Garden ความใหญ่ของดอกอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า เซน ความใหญ่ของต้นอยู่ที่เมตรแปดสิบเซน แต่จริงๆแล้วสูงใหญ่มากค่ะ สองหรือเกือบสามเมตรได้ แต่ไม่ใช่กุหลาบพุ่มนะคะ หนูจะต้องตัดแต่งกิ่งทุกปี ปีหนึ่งประมาณสองรอบ หน้าร้อนก็ตัด แล้วก็ตัดชุดใหญ่นั้นหน้าหนาวอีกทีหนึ่งนะคะ My Garden นี่ค่ะ ชื่อกุหลาบ พิมพ์ญี่ปุ่นเข้าไปมันขึ้นนะคะ แต่พิมพ์ภาษาอังกฤษขึ้นไปมันไม่ค่อยมีนะคะ นี่ค่ะ มาดูข้างล่างค่ะ โคนต้นนะคะ นี่ปีนี้ ในรอบหลายปีนะคะ ที่แตกกิ่งแบบนี้มาให้หนู เนี่ยกุหลาบไม่มีหัวกะโหลกเพราะอะไร เอ่อ เมื่อห้าหกปีที่แล้วหนูปลูกกุหลาบไม่เป็นนะนะคะ หนูจับมาหนูก็ฝังดินเลยค่ะ คือไม่รู้เรื่องการปลูกกุหลาบเลยนะคะ สังเกตได้ อันนี้รุ่นแรกๆ หัวกะโหลกนี่ฝังดินมิดเลยค่ะเนี่ย เพราะเราปลูกไม่เป็นไม่รู้วิธีปลูกนะคะ ย้ายมาสองสามรอบแล้วนะคะ เมื่อก่อนปลูกไว้ตรงรั้ว ย้ายมาไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ มีหนึ่งตา สองตา เห็นไหมคะ ถามว่าจะให้มันกินอะไรดีมันถึงจะแตกก็ไม่รู้นะคะ มันหลายปัจจัยค่ะ เนี่ยในรอบหลายปีนะคะ ปีนี้ถือว่าดีงามค่ะ แนะนำเลยนะคะ ต้นนี้ต้องมี นี่ค่ะ ต้นเดียวเอาอยู่เลยค่ะ เก่าแก่มากนะคะเนี่ย ห้าหกปีได้เนี่ย เนี่ยดูสีสีของกิ่งนะคะ นี่ แล้วชอบตรงความใหญ่ของดอกแล้วก็ความหอมนะคะ นี่ยอดอ่อนๆแดงๆ แล้วทนต่อโรคนะคะ เชื้อราแป้งอะไรนี้ไม่ได้กินเลยแหละ แต่ว่าใบเหลืองใบร่วงอะมีค่ะ ใบจุดดำๆน่ะมี มีนะคะ เจอแบบนี้ก็เด็ดทิ้งค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้สวยงาม วันนี้แนะนำน้องเลยนะคะ เนี่ย พอเราเด็ดมันก็จะแตกมาใหม่ค่ะ เด็ดกิ่งตาบอดทิ้งมันก็จะแตกมาใหม่ พอตาว่างมันจะขึ้นมาเองเลยค่ะ นะคะ รอบดอกเร็วนะคะ เดือนครึ่งหรือ สี่สิบห้าวันนะคะ พอเราเด็ดดอก แต่อันนี้มันดีอย่างหนึ่งคือช่อหนึ่งกิ่งหนึ่งมันจะมีหนึ่งดอกนะคะ แตกมา สวยนางสวยมากเลยค่ะ สวยหอมนะคะ นี่ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ต้นนี้ ถ้าใครเจอก็ลองซื้อมาปลูกนะคะ ต้องมีติดบ้านเลยนะคะ โอเคค่ะ แนะนำน้องไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำต้นนี้ต่อนะคะ ต้นนี้